กูทำข้อสอบกูยังไม่เคยรีบขนาดนี้
ตาเราเป็นกุ้งหญิงแล้ว
นี่คือใบเหลียงผัดไข่เป็นเมนูโปรดผมครับ
แซ่บอ่ะ เหมือนแบบมากินข้าวที่บ้านจริงว่ะ
ตอนนี้ประเด็นใบเหลียงผัดไข่เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่มากเลยตัวแม่
ตัวหาใครพ่อเนี่ย มันเป็นเรื่องแบบ
เหมาะแก่การที่บอกว่าเฮ้ยมาแล้วต้องสั่งนะครับทิชชู่นะครับเพราะว่าจำเป็นจริงๆที่ต้องใช้และก็ปิดท้ายครับอีกหนึ่งเมนูนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ
อยากจะโชว์อ่ะ
ข้าวสวยนะครับสวยงามดีเยี่ยม
ใช่อันนี้
ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เห็นความเกรี้ยวกราดความเท่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะ
ไฮโยสามสิงห์ทัวร์วันนี้ พิเศษสุดๆครับพี่อาร์ตเนี่ยนำทางเนี่ยจากแม็กมวยไทยพัทยาเนี่ยสู่สวนน้ำรามายานะนี่เพื่อที่มาดูการประกวดมิสแกรนด์ครับนี่ทุกคนดูภาพด้านหลังก่อนมันไม่โฟกัส เดี๋ยวรอถึงเวลาครับนี่กรรมการกิติมศักดิ์สรุปหน้าที่เป็นกรรมการที่แท้จริงรู้สึกไงบ้างวะ
ต้องให้คะแนนจริงๆว่ะ
เออของจริงเลยเนี่ย
นึกว่าเขาแค่แบบว่าเออให้มานั่งแบบว่าเสริมอะไรเฉย
ก็ระหว่างนี้ก็ทางกองประกวดก็จัดโต๊ะรับรองไว้ครับรอถึงเวลาประมาณสักบ่ายสามนะครับจะเริ่มประกวดกัน แล้วแล้วก็ถึงเวลาครับพอดีเขาให้เก้าอี้มาหนึ่งตัวผมก็เลยคิดว่าเอ้ยผมขอนั่งสามคนได้ไหมครับตัวเดียว <laughs> ผมอยากออกความคิดเห็นเหมือนกันหาอะไรดื่มก่อนแก้ร้อนอันนี้ครับเพื่อที่จะ
เฮ้ย
เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ที่ดีเบอร์ไงเบอร์เบอร์เบอร์เงี้ย
ไม่ได้ อ๋อ
ใช่
ปัง
เบียร์กระป๋องละร้อยสี่เก้า
คือผมอยากจะบอกว่าเมื่อกี้นั่งรอสักพักไงเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันร้อนไปหาอะไรดับร้อนดีกว่าก็ไปเติมเงินเนี่ยเติมห้าร้อยเฮ้ยซื้อโค้กเลยอ่ะคนละกระป๋องแต่ทีเนี้ยมีความรู้สึกว่าเอ้ยไหนๆก็โค้กป๋องห้าสิบแล้วเอาเป็นแบบน้ำชื่นใจหน่อยน้ำชื่นใจหน่อย
ชื่นใจ
ขอน้ำชื่นใจอีกสักสามป๋องดีกว่าสามคนนะจะได้บอกว่าลื่นปื๊ดไม่พอไว้เงินไม่พอ
top up ไม่พอ
เท่าอ่ะไม่พอห้าร้อยไม่เอาไม่อยู่
โค้กสามป๋องเบียร์สามป๋องห้าร้อยไม่อยู่
ไม่อยู่ เออสุดท้ายก็เลยต้องเลือกคืนโค้ก
ตอนแรกก่อนทอนโค้กหนึ่งได้ไหมไม่ได้ไม่พออีก
โค้กสองก็ไม่พอ
อีก
ครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเริ่มกิจกรรมครับการประกวดมิสแกรนด์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะก็เดี๋ยวรอดูภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับเดี๋ยวมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ทุกคนไปกัน
สนุกดีค่ะ แล้วก็น้องๆทุกคนน่ารักมาก ๆ แล้วก็เซ็กซี่มาก คือหลาย ๆ คนมี character แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนมากถ้าเป็นรอบชุดว่ายน้ำก็จะดูหุ่นดู performance ของการเดินค่ะ รูปร่างน้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้เราประกาศ top สาม Best in Swimsuit ไป แล้วก็เดี๋ยวจะได้แค่หนึ่งคนค่ะ ที่ได้รางวัล Best in Swimsuit ก็คือจะไปประกาศวัน final ค่ะ
การประกาศนะครับน่าจะเป็น
ใช่แล้วขอเสียงกอง
top three นะแต่ก็คือยังไม่ใช่แบบว่าวัน final นะแต่วัน final จริงๆเนี่ยก็จะมีพวกงานกิจกรรมอีกมากมายนะครับที่เอาไปประกอบกันด้วย เออรอติดตามครับ
กูทำข้อสอบกูยังไม่เคยรีบขนาดนี้
Top three ท่านที่สองได้แก่ เอ็ม จี เอส ที หนึ่งห้าพลอยพลอยพลอยนิตาธนาวีรกุลวี และหมายเลขสุดท้ายที่จะได้เข้าสู่ Top three Best in Swimsuit ได้แก่ เอ็ม จี เอส ที หกทิกานัทธิกาช่วยธานี ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามคนอีกครั้งค่ะ
ก็ถือว่ายกความหนักใจให้กับวาระการประชุมของแม็กมวยไทยนะครับ ว่าจะโหวตให้เป็นขวัญใจแม็กมวยไทยหรือเปล่า แล้วมีคำถามป่ะ
พยายามพยายามจะเป็นตัวของตัวเองแล้ว
สามคนอะเราได้เลือกไหมที่ประกาศมา
มันก็มีคนหนึ่งที่ที่ว่าเราก็ให้คะแนนเขาไม่น้อยด้วยเขาก็ดูแบบมีความโดดเด่นมีความพยายามที่เรามองเห็น
แต่จริงๆอ่ะถ้ามองดูจาก character ทุกคนอ่ะไม่เหมือนกันเลยนะ
แตกต่างกัน
ไม่ประเด็นคือคะแนนน่ะเขาก็ต้องแบ่งจากการเรื่องรูปร่างเป็นหลัก แต่ว่าคะแนนน่ะเฉลี่ยนะ ความสวยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็องค์รวม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถอดแว่นนะตาเราเป็นกุ้งหญิงแล้ว
อ่า
ตื่นเต้นค่ะ วันนี้น้องๆทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าต้องซ้อมด้วยอะไรด้วย แต่ว่าน้องๆก็ enjoy กันทุกคนน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่สนามมวยแม็กมวยไทยนะคะ
เดี๋ยวหนูขอขึ้นชกด้วย
ได้
เอาพรุ่งนี้ขึ้นชกเหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
เพราะหนูเล่นเวทนะ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
<laughs> ก็บอกได้เลยว่างานค่อนข้างที่จะออกมาดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยแสงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันลงตัวหมด แล้วก็เหมือนอากาศเป็นใจมากๆ แดดไม่แรง ฝนก็ไม่ตกนะคะ ภาพกล้องอะไรก็คือแสงออกมาดูสวยหมดเลย แล้วก็รวมถึงน้องๆ ผู้เข้าประกวดด้วยน้องๆ คือเต็มที่กันทุกคนทั้งในตอนซ้อมแล้วก็ตอนที่โชว์จริง คือทุกคนแบบงัด step แต่ละจุดแต่ละจุดคือออกมาได้ดีตามที่ได้แนะนำไปเมื่อคืนด้วย ที่สำคัญเลยก็อย่างที่บอกว่างานจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดสปอนเซอร์นะคะทุกๆท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคือสปอนเซอร์หลักที่สวนน้ำนะคะ แล้วก็แม็กซ์มวยไทยด้วยขอบคุณมากๆจริงๆให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการในงาน แล้วก็สัญญาว่าวันที่ สิบห้า ในฐานะรุ่นพี่เอง หรือทั้งแทนๆน้องผู้เข้าประกวด ก็จะทำให้เต็มที่กันทุกคนเลยค่ะพรุ่งนี้ก็คือไปดูรุ่นพี่ชก <laughs> เดี๋ยวจะเป็นนักมวยเนี่ยยังไม่มีคู่ต่อยนะคะ สนใจสมัครสมัครได้เลย พรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมนะคะ ไปที่สนามมวยนะคะแม็กซ์มวยไทย ก็ฝากติดตามความสนุกด้วยรับรองว่า enjoy นะคะ แน่นอนเลยว่ามารอชมกันว่าน้องๆจะทำอะไรกันบ้างนะไปสนามมวยทั้งทีน่าจะต้องมีออกกำลังกายบ้างแน่นอนอยู่แล้ว <laughs>
มันจะมีปลาปลาอะไรนะผัดพริกแห้ง
ถ้าเป็นเมนูตรงนั้นตอนนี้ที่ร้านอันนั้นจะเป็นเมนูของร้านเก่า
อ๋อร้านเก่า
ก็จะไม่มีแล้วถ้ามีเนื้อปลาก็จะเป็นเนื้อปลาสากผัดพริกแกงผัดกะเพรา
อ๋อปลาสากใช่ไหมมันมีเมนูปลาสากอะผัดกะเพราหรือเป็นผัดพริกแกงดี
แกงเหรอ
ผัดพริกแกงร้านเก่าอยู่ที่ไหนครับ
ร้านเก่าจะอยู่ตรงอ่าจำซอย
ก็คือชื่อร้านครัวเถื่อนเหมือนกันนะอ๋อนี่เพิ่งย้ายมาใหม่ฮะ
ใช่จ้ะแต่ว่า ย้ายย้ายมาอยู่นี่ประมาณสองปี
ถ้างั้นเอาเป็นปลาสากผัดพริกแกงครับ
เมื่อกี้ที่คุณถามร้านนี้ยังไงนะเขาย้ายที่เหรอ
ก็เขาเปิดอยู่อีกที่หนึ่งเขาเพิ่งย้ายมาสองปีแล้วถ้าเห็นในโซเชียลเนี่ยก็จะเห็นแต่ร้านนี้แหละแต่ที่น็อกถามเรื่องเมนูอ่ะไอตัวปลาสากเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีมันจะเป็นปลาเก๋าปลาเก๋าผัดพริกแห้งปลาเก๋าผัดกะเพราอย่างเงี้ยแต่มาร้านเนี้ยมันก็จะมีเรื่องเมนูตัววัตถุดิบปลาใหม่ก็คือปลาสากเราไม่เคยกินใช่ก็เลยอยากลองดูแล้วอ่า
อืม อืม
คนไม่เอามาไม่ใช่กู
ของเราเนี่ยไม่ได้เอา
เพราะว่าจะไปเอากล้องอีกตัวหนึ่งมา คนไม่เอามาคือมึงสองคน
อ่ะสรุปคือไม่ได้เอามา
เพราะมันอยู่บนโต๊ะ คนจับคนสุดท้ายก็ไม่ใช่มือกู
เราลงเมมกันตั้งแต่วันพุธแล้วนะ
ก็ยังไงกูไม่ได้เรามาพฤหัสใครเข้าออฟฟิศเห็นไหมพฤหัสก็เข้าออฟฟิศด้วยกัน
อ้าวขึ้นรถมาไม่ใช่เหรอบ้านอยู่บนโต๊ะน่ะ
อ้าววางอยู่บนโต๊ะแล้วใครหยิบล่ะก็ไม่ได้หยิบหรอกงั้นอ่ะใครนกใครนกใครนก
แล้วใครหยิบ อ่านะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ก็คือ
ออฟออฟฟิศนี่ออฟฟิศกรุงเทพไหม
ก็คือเอางี้เสียงก็คือเอาแค่ไอ้น็อกก็คือตลอดคลิปเอาแค่เสียง แล้วก็เดี๋ยวขึ้นภาพมันเวลาน็อกพูดก็คือขึ้นเป็นภาพนิ่งไม่มีรับหน้าเพราะว่าไม่หยิบมันไม่หยิบกล้องมาเอง
ใช้ใช้เสียง
ใครดูอยู่ก็ไม่มีน้องนะ
เดี๋ยวอ่ะกินอะไรเขาก็
เออ
ก็ดูเทปหน้าไม่เอากินน้ำเปล่า
เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าน้ำอัดลมเนี่ยนะครับสำหรับใครลดความอ้วนลดน้ำหนักเนี่ยไม่ดีเพราะมันมีน้ำตาล น้ำตาลคือสิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก
อืม
แต่น้ำตาลแม่งเป็นสิ่งที่เราร่างกายเราต้องการเพื่อ energy ซึ่งผมไปทำการวิจัยมาเขาบอกว่ากินสไปซ์อะน้ำตาลน้อยสุดเว้ยถ้าเลือกดื่มน้ำอัดลมให้เลือกดื่มสไปซ์เพิ่งรู้เหมือนกันว่าสไปซ์เนี่ยน้ำตาลน้อยสุดแล้วก็เดี๋ยวนี้น้ำอัดลมคือน้ำตาลจะน้อยอยู่แล้วเพราะว่าเขาเก็บภาษีตามน้ำตาล
อืม
ยิ่งใส่เยอะมันก็ยิ่งภาษี
อ๋อ มีงี้ด้วยเหรอวะ
เยอะ เขาก็เลยลดน้ำตาลหมดแหละแต่ถ้าเอาน้อยสุดๆแล้วคือสไปซ์
น้ำตาลเทียมกับน้ำตาลอันเนี้ยอันไหนดี
เนี่ยขึ้นรูปเลยนี่คือขึ้นภาพนิ่งนะนะครับภาพนิ่ง
อันไหนดีกว่ากัน
ไม่รู้นะไม่ได้ปรึกษาน้ำตาลปรึกษาน้ำอัดลมไม่ปรึกษาน้ำตาล
ความความคิด อย่างโค้กซีโร่
ผมไม่มีความคิด ผมมีแต่ความจริง
อ่าอันไหนนนท์ก็กินอะไร
คุณลืมแม่คุณคุณตอบว่าคุณลืมกล้องอีกตัวหนึ่ง
นนท์ไม่ลืม
อะไร
ไม่ลืมอยู่แล้วไอ้กล้องเนี่ยน้องมานู่นคนลืมนู่นคนลงเมมนู่นเกี่ยวอะไรกับผม
ก็ถูกก็ถูกน้องเอามา กูไม่ได้กูถือว่ากูกูกูใสเลยนะคดีนี้กูใสเลยนะเปิดกล้องวงจรปิดคือกูไม่ได้เข้าออฟฟิศนะ
<laughs> เออ
เพราะกูติดสายนั่งอยู่ในรถรอกูแบบกูไม่มีส่วนนะกูเห็นเลยว่ามันอยู่บนโต๊ะเสร็จแล้วกูก็บอกว่าทำไมกูถึงไม่เอากลับวันพุธเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้พฤหัสก็ต้อง
วางอยู่บนโต๊ะแท้ๆเออวางบนโต๊ะ
เออคือว่ามา
มาแต่เดี๋ยวลืมเอากลับเดี๋ยวลืมเอาทิ้งไว้รถขึ้นบ้าน
ถ้าฮาสุดนะมันอยู่ออฟฟิศนี่ออฟฟิศพัทยาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เมื่อวานเราไม่ได้ออกมา
ไม่ไม่ เพราะกูมั่นใจแต่กูคิดว่าแต่คิดว่าเพื่อนกูคงแบบมี
เหรอ
เออ
เซนส์ในการหยิบกล้องขึ้นรถอะไรเงี้ยเออแต่ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เสียไปซะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
เหรอวะ
มาแต่ภาพ
เมื่อกี้กูจะคุยเรื่องอ๋อมาคุยเรื่องสปอนเซอร์สักหน่อยดีกว่า
เอา ไม่เอาไม่เอาน้ำตาลเหรอ
ก่อน
ไหนๆก็มาแล้ว
น้ำตาลไม่คุยกูคุยน้ำอัดลมเล่าแค่นี้วันนี้ topic คือน้ำอัดลม
แล้วรู้ว่าไม่ดีทำไมถึงกิน
ก็กูต้องการน้ำตาลมันไม่มีให้เลือกเออเขามีแต่น้ำมะพร้าวดองอย่างนึงอะคำถามคือวันนี้สปอนเซอร์จะเข้าไหมสปอนเซอร์เลเว่จะเข้าไหมอยากรู้
มันก็อยู่ที่ว่าจะให้เขาเห็นภาพหน้าเขาไหมหรือจะมีแต่ภาพเขา
จริงเหรอ
ถ้ามีแต่ภาพเขามันก็จะมีแค่
โอ้ยคนดูไปหมดแล้วเนี่ยพอพอรู้ว่าไม่มีน้องไปหมดแล้วหายไปหมดแล้ว
มันก็จะมี มันก็จะมีแค่
ไม่ได้เปิด
ใช่
แค่ลมอ่ะ
กูไม่ได้เปิดกูไม่ได้ไลฟ์ไปอ่านะครับเอามีน็อกอยู่นะครับมา
ดูหายหมดแล้ว ดู
เห็นละหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคอ่ะคำถามคือสปอนเซอร์เลเวลจะเข้าไหมวันนี้
แล้วแต่ร้านกาแฟเออ
ทำไมร้านกาแฟต้องดีเหรอ
เอ้าคือหลังจากนี้เราต้องมีร้านกาแฟเสร็จปุ๊บถ้ามันไกลก็ไม่ควรจะมาสมมติเราไปกินภาค
อืม
อ๋อ
เอ้ยพัทยาใต้ก็ไม่ควรจะมา
งั้นเดี๋ยวนี้ผมหาร้านกาแฟด้วย Google Map ก่อน
เออ
ไอ้มึงหาร้านกาแฟเอาไว้ใกล้ปั๊มเชล <laughs> เลเวจะได้เข้า
<laughs> ไม่ไม่กูรู้ถ้าถ้าจบที่ไหนใช่ปะมันบอกเลย
อ่า ชาตามือ
ชาตามือ <laughs> มันไปเลย
ไม่อาร์ต เดี๋ยวเดี๋ยวโน้ตให้ให้อาร์ตเป็นคนหาเพราะว่า
แต่แต่กู
เชลอ่ะมันมีเยอะอยู่ในพัทยา
อ่า
พญาเหนือ
แต่มันต้องลุ้นว่าแอปอ่ะใช้ได้หรือเปล่า
ไม่แต่แต่เลเวแดงอ่ะกิโลวัตต์ละเก้าบาทมีแค่พัทยามีแค่ตรงตรงตรงปั๊มเชลนั้น
อันเดียว ใช่มัน
ถ้าเลเวอื่นมันเป็นเลเวในศูนย์ บี วาย ดีใช่
แต่ของน้องเนี่ยมีบางตู้ที่ใช้ไม่ได้แต่น้องไม่บอกอาร์ตนะแล้วแต่ตู้ด้วย
อ่ะ
ที่มีเดียวใช่ไหม
ขัดใจอ่ะไม่มีกล้องสองอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกโอ้ดูดูไว้เถอะให้เห็นมุมแบบแปลกๆบ้างไม่ต้องดูมุมแบบเดิมแบบซ้ำซาก
เออวานนึงถ่ายแต่ขาไง
น้องน้องก็มานั่งฝั่งเราเดี๋ยวมานั่งนี่นั่งสามคนตรงเนี้ยรับแสงเดี๋ยวน้องมานั่งกลางไงเอาไปนั่งริมๆอ่ะ
ต้องเริ่มต้นจากแอปนี้ก่อนแอป Recharge เนี่ยมันจะมีตู้อยู่ภายในเครือ
อ่า งั้นมึงก็ mark mark มาก่อนดิ
อยู่ อยู่อยู่สามรุ่นชื่อว่า
อ่า
Shell Recharger แล้วก็
ตอนนี้
Rewe
จะหายังไงก่อนเริ่ม
จะให้อาร์ตหาไงว่าให้อาร์ตสุ่มเลยว่าถ้าสมมติว่า
อ๋อไปเชลวันนี้แล้วไม่มี
คือคือเออยังไงก็อยู่ในเครือนี้แหละที่ไหนก็ได้ challenge ว่ะ
โอเคก็คือถ้ากูหาไม่เจอ
คือหาอาร์ตหาได้อยู่แล้ว
เออ
ที่มันอยู่ในเครือแต่น้องไม่รู้ว่าไอ้คะแนนของเราอ่ะ
ใช้ได้หรือเปล่า
จะใช้ได้หรือเปล่าไงอ่าเนี่ยเนี่ยให้ดูเลยมันจะมีอยู่สามแบรนด์แบรนด์ Shell แบรนด์ Rewe Recharger ที่อยู่ในเครือ
นี่คือกล้วย มันอยู่ในเครือ <laughs> ไม่ใช่กล้วยนะครับนี่คือตู้ชาร์จนะครับผม
ตอนนี้นะอาร์ตกำลังจะหาตู้ชาร์จรถไฟฟ้าที่สามารถชาร์จแบบมีสปอนเซอร์ได้นะฮะโดยการใช้แต้มในการลดมาแต่เงื่อนไขของอาร์ตก็คือว่าอาร์ตต้องหาร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่าเราต้องไปทานกาแฟต่อครับหลังจากนี้
แนะนำครับเมนูแรกนี่คือร้านเด็ดมีเมนูเด็ดประจำร้านนะครับกะเพราไม่ใช่อันนี้ใบเหลียงผัดไข่แน่นอน <laughs> คุณลอกลอกกะเพราปุ๊บเอ๊ะมีไข่ไม่น่าใช่กะเพรานี่คือใบเหลียงผัดไข่เป็นเมนูโปรดผมครับเพราะว่าสำหรับใครนะครับที่เป็นเอฟซีสายสามสิงห์แม็กซ์มวยไทยนะครับอย่าลืมอ่าส่งใบเหลียงผัดไข่มาให้เราชิมได้นะครับเราเป็น
ขนาดเมนูโปรดโปรดแล้วเนี่ย
expert ใบเหลียงกะเพราปูก้อนนี่นะปูแบบเป็นเป็นกันเชียงปูเป็นก้อนนี้เลยนะฮะกะเพราปูก้อนนะครับกะเพราหมูสับนะครับกะเพราหมูสับมากับซอสพริกนะครับ
พริกแกงปลาสากผัดพริกแกง
ปลาสักผัดพริกแกง อ่าปลาสักผัดพริกแกงนะครับร้านนี้เป็นร้านดังอีกหนึ่งร้านแล้วกันที่มีรีวิวเยอะมากนะครับแล้วก็อาหารเนี่ยดูหน้าตาสีสันจัดจ้านมากเดี๋ยวต้องลองชิมแต่ว่าพอเรามาวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้แบบมีคนมาเยอะมาแน่นมากนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องต่อคิวนะครับแต่ถ้าเป็นพฤหัสไม่ใช่
สุกร์เสาร์
เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็อาจจะต่อคิวนิดนึงนะครับอาจจะแน่นนิดนึงแต่ก็อยากให้มาลองครับนี่คือร้านครัวนายเถื่อน
ใช่ หัวเถื่อน
ครัวเถื่อนอย่างเดียวและก็ปิดท้ายครับอีกหนึ่งเมนูนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ
อยากจะโชว์อ่ะ
ข้าวสวยนะครับข้าวสวยของทางร้านนะครับวันนี้ก็หุงมาสวยงามดีเยี่ยมนะครับนี่คือหม้อสังกะสีนะครับผมก็ถือว่าถ้าสั่งวันนี้หนึ่งเก้าเก้านะครับสั่งภายในสามสิบนาทีนี้แล้วแถมหม้อแถมแล้วก็แถมช้อนด้วยนะครับโอเค
ใช่อันนี้ กดที่ตะกร้าได้เลยเนี่ยตะกร้า ใช่ตานกเพนกวิน
กดที่ตะกร้าได้เลย
วิ่งลงน้ำ
<laughs> น้องเพนกวินวิ่งลงน้ำไปโอเคครับ ต้มยำทะเลนะครับนี่ต้มยำทะเลก็ถือว่าโอ้โหมีปลาหมึกมีกุ้งนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขิงข่าตะไคร้นะครับมาเต็ม
ต้มยำทะเล ใบมะกรูดอ่ะ
เดี๋ยวเราชิมกัน
อันนี้คือเมนูเด็ดของร้านที่แนะนำ
เป็นผัดกะเพราปูก้อน
รสชาติเป็นไง
อ่ะชอบอ่ะ
ชอบเลยเหรอ
อืมแล้วคือ
กินไปแล้ว
รสชาติความสดของเนื้อปูอ่ะแม่งอยู่ครบเว้ย
เออ
น้ำในปูมันไม่หายนะเว้ย
เออว่ะครึ่งหนึ่งของคำว่ากะเพราเนี่ยแม่งเป็นคือรสชาติของเนื้อปูหมดเลย
เออ
ผ่าน
อร่อย
ผ่านเมนูที่สองเป็นปลาสากเพราะว่าพิเศษของร้านนี้คือเพิ่งมีเมนูปลาสาก
อืม
ไอ้มุกมุกไออาร์ตมันคือ
ปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้
โอเค ขอโทษทีขอโทษทีอืม
รสชาติดี
เออน่าดีจริง
อร่อยจริง
คล้ายๆอะไรวะ
อร่อยมากเลยอะแต่ยอมรับว่ารสจัดนะเนี่ย
ข้าวเครื่องพริกแกง
พี่แกงอร่อยมาก
อืมอร่อยด้วยครับใช่มันเหมือนเราเรากัดแล้วเป็นก้อนๆก้อนๆเล็กๆอ่ะเหมือนกินผัดกะเพราอ่ะ
เนื้อมันละเอียดมากเลยอ่ะ
ถือว่าเผ็ดกูคิดไม่ผิดแล้วที่กูสั่งโค้ก
หรอแต่ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เราไม่เผ็ดนะ
นี่ว่ากูเนี่ยเป็น expert ใบเหลียงเว้ยใบเหลียงผัดไข่ทั่วราชอาณาจักรไทยเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยไปลองมาหมดแล้ว
เมนูใบเหลียงเนี่ยมันเป็นอาหารภาคเหนือปะไม่ใช่ไหม
อืม อาหารใต้นะ อ่าใบภาคเหนือจะเป็น
เคยไปกินแต่เหนือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใบเหลียงเป็นภาคใต้แต่ภาคเหนือเนี่ยคือใบ
เพราะว่ามัน มันชอบอยู่ร้านแบบอาหารใต้
เลียง ไม่ใช่
ใบเลียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีก
แต่เป็นเมนูอันนี้แหละ
ร้านแกงเลียง
ไม่เออมันเป็นอย่างนี้แหละใบเหี้ยอะไรนะโอ้โหอันนั้นก็ชอบคือชอบอันนั้นมาก่อน
เออเออ อะไรเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้กูกูไม่กินข้าวไม่อร่อยละกูคิดไม่ออกใบอะไรวะ ตอนนี้ประเด็นใบเหลียงผัดไข่เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่มากโทรหา
โทรหาใคร
บอกใครเนี่ย
โทรหาแม่
มันเป็นเรื่องแบบโอ้โห
กูคิดไม่ออกกู
มันเป็นวาระขนาดนั้นเหรอวะ
กูกินข้าวไม่ได้ฮัลโหลครับแม่ครับแม่รู้จักใบเหลียงผัดไข่ใช่ป่ะแต่ไอที่นชชอบกินนะที่มันเป็นร้านอาหารเหนือว่าอาหารเหนือมันใบอะไรนะแม่
อะไร
เออผักเชียงดา โอเคแม่นนชมีชีวิตต่อได้ละ <laughs> เราคิดไม่ออก
เออ
นะครับคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าเชียงดาผักเชียงดา
ใช่
รสชาติคล้ายกันไหม
เป็นมือโหทำแล้วกูคือเหมือนเลย
ชื่อมันอาจจะต่างแต่ว่าหน้าตามันเหมือนกันเลยกินต้มยัง
ยังเนี่ยชิมต้มก่อน เป็นต้มยำน้ำใสนะ
ทะเลฮะ
ทะเล
แซ่บอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
เออเหมือนแบบมากินข้าวที่บ้านจริงว่ะ
ของแท้แต่ตอนเนี้ยขอกุญแจรถก่อน
ทำไมไปขี้เหรอ
เอาทำธุระก่อนบอกบอกไม่ได้ไม่ได้บอก
อุ้ย
ก็ถือว่าเดี๋ยวมาสรุปครัวนายเถื่อนกันแต่ตอนนี้ถือว่า first impression นะได้ด้วยความที่เราอาจจะมารอไม่นานด้วยแต่เขาบอกว่าถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่อนข้างรอนานนิดนึงอยากแนะนำให้มานะครับแล้วก็สิ่งสาเหตุที่รอนานเลยเพราะว่าเขาตำพวกพริกแกงคือเขาเขาตำสดมันเลยมีความสดแล้วก็กลิ่นมันเลยรู้สึกว่าแบบมันได้ถึงความแบบ fresh ถึงความสดนะครับ ก็ตัวต้นเหตุของที่มันเกิดเอาไม่ใช่ พูดตามทีวีไปกินข้าวกันดีกว่า อาร์ตเรื่องหลังตื่นสายนะหลังอาร์ตอะ
อะไร
อาร์ตเป็นคนตื่นสายหลังๆอะ
ทำไมอ่ะ
มีเขามีเขาแก้ตัวมาตื่นสายเนี่ย
ไม่เข้าแก่ตัวมากคือกูทำงานดึกกว่าพวกมึงพวกมึงหลับก่อนกูสองคน
ใช่ใช่ก็ไม่ได้ว่าอันนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออแต่ว่าแหละ
จานดับก่อน
จานดับแต่จริงอันดับก่อนเลยคือจานดับยากมากยากจริงอ่ะเพราะมันอร่อยทุกอย่างเลยเว้ยคือแต่ให้อันนี้นะที่หนึ่งเพราะว่ามันได้รสชาติของปูที่แบบที่พูดตอนแรกแล้วมันแบบยังค้างอยู่ในเนื้อปูเป็นกะเพราที่
อืม
the best
เออ
ส่วนที่สองเนี่ยเลือกยากสุดๆอันเนี้ยเป็นเมนูที่ชอบกินอยู่แล้วเนาะใบเหลียงเรากินตลอดกับอันนี้ผัดพริกแกงปลาสาก
ปลาสาก
อันนี้เมนูใหม่อันนี้เมนูเก่าแต่อร่อยทั้งคู่เลยเอา เอานี้เลย <laughs> แล้วก็อันที่สามครับ อ่า ต้มยำก็อร่อยนะไข่เจียวอร่อยจริงๆจานดับไม่ไม่อยากจัดหรอกมาอร่อยทุกอย่าง กินข้าวหมด
ต้มยำอกหักผัดผักแอบรัก
นี่มึงนั่งเงียบๆไปนี่คือคิดอยู่ แต่ไม่ได้ฟังที่กูพูดหรอก
กูฟังกูฟังกูเบลอร์ตอนนี้คือแบบว่ากูในหัวกูคิดแค่กูต้องพูดว่าสคริปต์จีนได้ไงอ่ะมาต่อเนื่องจากมิสแกรนด์ใช่ป่ะเทปเนี้ยก็คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้จะอันดับแล้วกูก็ไปเรื่อยเนี่ยคือกูจะให้อธิบายคุณผู้ชมนิดนึงว่าที่ผมกำลังเหม่ออยู่เนี่ยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราไปงานมิสแกรนด์มาแต่วันนี้เราจะต้องเป็นเจ้าบ้านไปงานต้อนรับมิสแกรนด์ต่อในหัวผมก็คือนึกถึงชุดว่ายน้ำ <laughs> ไม่ใช่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีวันนี้ไม่มีในหัวผมเนี่ยกำลังนึกถึงแค่ว่าแบบว่าสคริปต์ที่ต้องใช้
อืม
วันนี้ก็เลยเป็นวันที่แบบว่า keep energy ยังใส่สุดตอนนี้ไม่ได้เพราะกว่าจะถึงตรงเวลาที่ต้องใช้ energy มันใช้เยอะ
ก็อาจจะหมดไปได้
คุณผู้ชมรอดูเลยตอนเย็นสนุกแน่ตอนนี้กระแสเขาบอกว่ากระแสคนเข้ามารับชมเยอะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเรา open เอ้ยต้องแจ้งเขาด้วยว่าด้อมนางงามเข้าได้ไม่เสียเงินแต่ขอแค่บนล็อกเนี่ยจะเป็นของทีมงานนะฉะนั้นเนี่ยสนามแม็กซ์มวยไทยคนไทยรับชมฟรีแล้วซึ่งวันนี้มีเหล่าบรรดานางงามมาเยอะมากฉะนั้นเนี่ยเขาจะมี เอฟ ซี นางงามเขาตามมาด้วย
ก็อาจจะตามมาได้
เราก็เลยอยากจะแบบต้องแนะนำอะเนาะเราต้องแนะนำทั้งลูกค้า warm welcome พวกเขาด้วย
อืม
นะครับฉะนั้นน่ะก็เลยอาจจะดูมึนๆนิดนึงดีใจมากที่เพื่อนๆพามาทานอาหารร้านอร่อยนะกลับเข้าร้านละ
ชื่อร้านว่า
ครัวไหนเถื่อน
ครัวเถื่อน
ครัวเถื่อนนะซึ่งวันนี้สนามเราเนี่ยเสียเพชรไม่อยู่ด้วยวันนี้ซอพลอยอาจจะเข้ามาอันนี้ก็ถือว่าเป็นสองผู้บริหารมากบารมีของสนามแม็กมวยไทยของเรา
เออฮะ
เพราะเลี้ยงจิ้งก็ไปเที่ยวกันวันนี้เขาไปญี่ปุ่นกัน
ใช่
เพชรไม่อยู่พลอยไม่อยู่มีใครอยู่บ้างที่สนาม
ก็เลยเกิดเป็นขบวนการหลักขึ้นมา ชื่อว่าพรเพิ่มพูน พรเพิ่มพูน
เสียเพชรกับซอพลอยนี่คือเจ้าของสนามนะแต่พรเพิ่มบูรณ์นี่เป็นใคร
คนสนิท
เอ้าเดี๋ยวนี้เขาต้องมีลูกน้องคนสนิทนะเออพอเลี้ยงจริงนี่คือตกตกเลยนะตกเขาเลยนะไม่ก็เลยเป็นที่มาอีกว่าต้องนึกงานแบบความรับผิดชอบเราเยอะขึ้นเพราะเราก็เหมือนต้องดูแลสนามแบบเหมือนแบบเออมอนิเตอร์วันนี้เพราะว่า
ใช่ทุกคนด้วย ต้องคุยกับทีมงานเยอะมากขึ้นด้วย
ใช่เพราะบางทีเนี่ยถามว่าโอ๊ยสนามมวยเราจัดมวยทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ถ่ายทอดสดมาโหไม่รู้กี่นัดแล้วเป็นโหเป็นเป็นพันนัดแล้วอะแต่บางทีตอนรับแขกเนี่ยอาจจะไม่ถนัดแล้วพอแขกเนี่ยเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเออมันอาจจะแบบมีความแบบเราอยู่กับผู้ชายหรือบางทีเราแบบชายล้วนนะนะเราก็แบบมีความกระโชกโฮกฮากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับต้องปรับ mindset กัน
อืม
มาปรับ feel ปรับ feel หน่อยกลัวอย่างเดียวคือกลัวเวลาน้องๆทำตัวไม่ถูกอ่ะเดินออกหมายว่าเดินเดินแบบไม่กล้าเข้าไป
อืม อ่าเบี่ยง
หลบดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบว่าเราทำงานกันเหนื่อยเพราะหนึ่งคือเราไม่ได้เป็น organize แบบอีเวนต์มืออาชีพคือเราเป็น organize มวยมืออาชีพแต่พอเราต้องรับแขกเนี่ยน้องๆในสนามบางทีอาจจะแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นส่วนแผนกรับแขกเราก็ไปเที่ยวก็เลยต้องเป็นที่มาของพรเพิ่มพูนที่จะต้องมา
อืม
support คุณพลอยวันนี้คุณพลอยอยู่แต่ว่าเสียเพชรเนี่ยไม่อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเสียเพชรก็ฝากไว้ฝากเล็งไว้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เล็งไว้ให้เสียเพชรแล้วนะครับไม่ต้องห่วง
เขาเลือกไว้แล้วแหละ
อืมเราจำเป็นจริงๆต้องเป็นพรเพิ่มพูนนะอย่าพูดถึงเสียเพชรซอพลอยไม่พอนะซอแพรอีกคนหนึ่งนะ
โอ้ครบ
เออซอแพรก็ไม่อยู่เดี๋ยวเพชรอาจจะกลับมาพี่ผมอะก็รู้นะแต่ผมว่าพี่กวนส้นตีนผมก็ จัดอันดับเบอร์หนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงผักใบเหลียงอยู่แล้วนะครับชอบแต่ร้านนี้ออกเค็มนะแต่ก็ความอร่อยก็อยู่ที่ความเค็มนะพวกเนี้ยอันที่สองก็เป็นเมนูที่ฮิตฮอตของร้านนี้
มาต้องสั่ง
เหมาะแก่การที่บอกว่าเฮ้ยมาแล้วต้องสั่งนะครับทิชชู่นะครับเพราะว่าจำเป็นจริงๆที่ต้องใช้เออ
ทิชชู่คู่น้ำแข็ง
เพราะ ใช่เพราะมันเผ็ดเผ็ดก็ต้องแบบเออซับงงซับเหงื่อหน่อย
คนละ
อันนี้อะไรนะ กะเพราปูก้อน
กะเพราปูก้อน
นะกะเพราปูก้อน
มีหลายที่แหละที่พัทยาเนี่ยไอ้กะเพราปูก้อนเนี่ยมีหลายที่แหละคุณก็ต้องลองแต่ร้านไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
มันต้องลองอ่ะ
สามเนี่ยจะให้ไข่เจียวมันก็ธรรมดาต้มเนี่ยก็ไม่ถูกปากฉะนั้นผมเลยต้องมาตกไปที่พริกแกงปลาสากนะครับเลิศ
ถือว่าเป็นพริกแกงที่
รสชาติพริกแกงนี้ไม่เคยกินแต่ถามว่าโดนใจไหมยังไม่ค่อยโดนขนาดนั้นแต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคกินได้ฉะนั้นที่ผมชอบสุดมันก็คือใบเหลียงหลายคนอาจจะคิดว่าถ้ามึงชอบใบเหลียงกินร้านไหนก็ได้
แปลกๆไม่ไม่ไม่ชิน ไม่ได้ไม่เหมือนกันคือเวลาเรากินร้านอาหารเราสั่งใบเหลียงก็จริงแต่ว่าอาหารรอบข้างของใบเหลียงเนี่ยมีรสชาติอื่นเข้ามาแกะเกี่ยวข้องด้วย
อืม อิ่มมากเซอร์ไพรส์สุดๆกับอันดับที่หนึ่งจริงๆอ่ะเนาะเคยกินที่ภาคเหนือมันคนละเมนูแต่หน้าตามันเหมือนกัน
อืม
รสชาติใกล้เคียงกันก็เลยให้กะเพราหมูกรอบ <laughs> ไม่ใช่อะไรวะเนี่ย
ไม่เรียกว่าไทย
ใบเหลียงผัดไทยอันที่สองก็คือต้องสั่งเลยผัดกะเพราปูก้อนแต่อันที่สามเนี่ยต้องบอกก่อนว่าน้องไม่ได้ชอบกินผัดพริกแกงขนาดนั้นแต่พอมาได้กินตัวเนื้อปลาสากเนี่ยเออเข้ากันดีไปมี
กะเพราปูก้อน
texture อยากให้ลองไม่เหมือนปลาที่แบบเรารู้จักทั่วไปไหนๆมาก่อนเราไม่เคยกินแต่สองอันเนี้ยจริงๆอยากให้อยู่ในอันดับนะเนี่ยสามเนี่ยอยู่ในอันดับเดียวกันได้ไหมชอบชอบจริงๆ
เราไม่เคยกินปลาหมดแล้ว จริงๆมันไม่ได้แย่นะมันไม่ได้แย่เลยจริงๆมันไม่ได้แย่
เลือกไม่ได้เลย สามอันนี้เลือกไม่ได้เลยอร่อยหมดแนะนำที่เราสั่งมาเนี่ยอยากให้กิน
แต่ว่าเมนูที่ร้านเขามีเยอะมากเลยนะ
เยอะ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 มีแบบเบคอนผัดพริกเกลือเงี้ยแล้วก็ต้มยำปลาทูอ่ะกินเนื้อปลาทูสดๆเป็นตัวเลยน่ากินอันนี้ก็น่ากินเผื่อแบบใครที่แบบ
ทั้งตัวเนี่ย มีโอกาสมีโอกาสว่าว่า
ลองสั่งหน่อยแล้วเม้นมาบอกใต้คอมเมนต์หน่อยแต่สำคัญสุด มาดูเรื่องราคาเออทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่า หมดเสร็จหมดเนี่ยเท่าไหร่ ห้าเมนูครับแปดร้อยถ้วน
แปดร้อยบาทถ้วนสุดอันนี้คือแพงสุด
อันนี้หนักสุดเอออันนี้หนักสุด
อันนี้ขาย
สองร้อยแปดสิบใช่ที่
แต่ถามว่าคุ้มค่าในการลองไหมก็ถือว่าคุ้มค่าในการลองถ้าว่าให้ลองรสชาติแบบนี้ก็ถือ
นะ ที่เหลือก็อย่างสมมุติว่าใบใบเลียงก็ร้อยเดียวที่เป็นกับข้าวเนี่ยร้อยเดียวไข่ไข่เจียวร้อยสี่สิบ
อันนี้ ตลาด
อ่ะอันเนี้ยร้อยเดียว
ประมาณนี้หลักหลักราคา
เออ
ราคาทั่วไปของที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วที่ที่โดดสุดก็จะเป็นนี้แหละอยากอยากให้ลองรสชาติราคาสูงแต่ว่าอร่อยคุ้มค่าในการลอง
ราคาพัทยา โดดสุด ค่ากับการลอง ก็ภารกิจพี่อาร์ตเดี๋ยว
โอเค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 ตามนั้นเลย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 โอเคตามนั้นเลยตามนั้นเลยตามนั้นเลยพี่ตามนั้นเลยพี่ตามนั้นเลยพี่ตามนั้นระวังครับระวังระวังโทษโทษโทษน้องน้องระวังครับ
เบรกไว้ก่อนนิดหน่อย ถือว่า รอรอบหน้าแล้วกัน อะไรวะ
เออเออเออ
ระวังระวังระวัง นี่แหละไอ้เหี้ยแทนที่จะเอาตรงนี้ไปเที่ยวคาเฟ่อย่างเงี้ยล่ะผมหน้า
เออ
โยไปไหน อุ้ย
หลุมเบลเลอร์เบลล่าเดินลงหลุม
โชว์หาก่อนมันเถื่อนจริงๆวะ
ไอ้เหี้ยเขาวางระเบิดไว้ให้น็อกดีกว่านี่น็อกไปเหยียบระเบิดกันทำไม
ตกหลุมแล้วเลย เต็มเท้าเลย
ไป อะไร
ไหน ไหน
เอามา
มันคืออย่าง
ไหน
มันคืออย่าง
ไหนวะ
ไม่เอามา
ไหนวะใครใครผิดวะเอ้ยมึงผิดเปล่าอาร์ตอาร์ตผิดเปล่า
ไม่ผิด
กล้องอะอยู่ในรถ
กูว่ากล้องอะไม่ได้อยู่ที่โต๊ะ
แต่
ไหม
แล้วมันจะ
กูว่ากล้องไม่ได้อยู่ที่โต๊ะ
ใครหยิบมาไว้ในรถเอา
กูไม่รู้กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่รู้
อันนี้กูจำไม่ได้เหมือนกัน
รู้ว่าอยู่ที่โต๊ะนั่นแหละ
อ๋อเราที่โต๊ะไม่รู้
แต่ตอนออกมาเนี่ย
ตอนกลับมากูไม่หยิบ
แต่กูคิดว่าอย่างนี้ละกูรู้ละ กูอ่ะเป็นคนเดียวที่คิดมาตลอดว่ากล้องอยู่บนโต๊ะ
อ่า
อาจจะเป็นกูนี่แหละที่เข้าไปหยิบ
<laughs>
คนไม่เอามาไม่ใช่กูคนไม่เอามาคือมึงสองคนคนไม่เอามาไม่ใช่กูคนไม่เอามาคือมึงสองคน
เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันครับแม็กมวยไทยพัทยาต้อนรับเรานางงามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไป
ความรู้สึกวันนี้ที่มาอยู่ที่สนามแม็กมวยไทย
ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เห็นพี่ๆเขาแบบโชว์ความ aggressive ความเกรี้ยวกราดความเท่แล้วก็ศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะ
ปกติเป็นคนดูมวยไหมคะ
ชอบดีกว่า เพราะว่าแบบหลายๆคนที่ดังเนาะเราก็ติดตามเป็นพิเศษด้วย เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนดูอยู่แล้ว พอได้มาดูที่นี่เตรียมตัดชุดมาเลยตื่นเต้นมากค่ะ ใช่